นะคะหรือเป็นห่วงงานหรือรองานนะคะ ถ้ารองานจะได้งาน นะคะถ้าใครทำงานมากกว่า2อย่างช่วงนี้จะต้องเดินทางไปไปมามานะคะทำงานสองหน้าเนี่ยจะกังวลใจหลายเรื่องเรื่องงานนะคะแต่ยังไงความกังวลใจจะคลี่คลายคุณสามารถเอาอยู่ การเงินก็จะหมดไปกับการซ่อมรถการเดินทางหรือดูแลคนเจ็บคนป่วยนะคะแต่ในการเงินช่วงนี้อืดๆเอื่อยๆแต่ก็ยังผ่านนะคะผ่านแบบ เหนื่อยๆผ่านแบบอืดๆเสมอตัว รายรับกับรายจ่ายเนี่ยเสมอตัวนะคะ อ่ะ ทุกอย่างเหมือนกำลัง รอหรือว่ากำลังแก้ไขปัญหาแต่ต้องอาศัยเวลาทั้งงานและเงิน ส่วนความรักนะคะความรักอาจจะห่างกันด้วยหน้าที่การงานหรือระยะทางหรือวันนี้มีฟิลเดินทางไปด้วยกัน นะคะ โอเคนะคะถ้าคนโสดจะได้เจอรักทางไกลรักต่างแดนหรือเจอคนในเครื่องแบบนะคะโปรไฟล์ดีนะคะเจอคนที่จริงใจถ้าโกรธกันงอนกันจะกลับมาเคลียร์ใจกัน จะไปต่อหรือหยุดความสัมพันธ์อยู่ที่การคุยอยู่ที่การเคลียร์นะคะ ทุกอย่างยังไปได้ราบรื่นแบบเอื่อยๆอืดๆเอื่อยๆนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพของคนวันอังคาร สุขภาพวันนี้สายตาปวดหลังมากเลยไหมคะ คนวันอังคารช่วงนี้นะคะหลังเนี่ยน่าจะมีปัญหานะคะถ้าใครเป็นเกี่ยวกับ หมอนรองกระดูกที่เคยมีมาก่อนหน้านี้อาการจะกำเริบอีกครั้งนะคะจะมีปัญหากับหลังสายตานะคะการเดินนะคะจะทำให้คุณมีปัญหาแต่โดยรวมคุณเป็นคนอึด คุณก็อยู่กับมันได้นะคะแต่ก็ควรรับการรักษานะอย่าปล่อยผ่านนะคะ โอเคค่ะ มาดูเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภอายุคนเจ็บคนจากหรือการเดินทางจะทำให้คุณมีโชคนะคะ9 1 3แล้วก็7วันนี้คนวันอังคารรู้สึกว่านะคะ มีความกังวลใจหลายๆเรื่องทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการสมาธินะคะปฏิบัติธรรมเนาะนะคะแต่ใจเป็นคนที่ใฝ่ธรรมะนะชอบปฏิบัตินะคะ เป็นคนชอบสวดมนต์นะคะเนี่ยสวดมนต์ชอบปฏิบัติหรือถือศีลเนาะนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ไม่อยากยุ่งกับใครอยากถือศีลไหมอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไหมคนอังคารหรือช่วงที่อยากปลีกวิเวกนะคะไม่อยากยุ่งกับใครช่วงนี้นะคะรู้สึกเข้าถึงสัจธรรมนะคะ โอเคค่ะวันนี้วันอังคารทุกอย่างยังผ่านด้วยสติปัญญาหรือการแก้ไขปัญหาของคุณคุณยังเอาอยู่นะคะทุกอย่างยังผ่านนะคะแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะโอเคค่ะนะคะดูแลสุขภาพด้วยโชคลาภก็นะคะ ต้องอาศัยดวงจาก การเดินทางทะเบียนรถและรถยนต์ที่โดนเฉี่ยวโดนชนหรืออายุคนเจ็บคนจากคือสื่อนำโชคค่ะนะคะโอเควันอังคารวันนี้โชคลาภขอให้มีโชคมีลาภการเดินทางวันนี้น่าจะมีการเดินทางนะ หรือรอการเดินทางไพ่เดินทาง